คุณผู้ชมครับปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในครั้งนี้ถูกจับตามองเป็นวงกว้างนะครับหลังจากอิสราเอลหันมาใช้โดรนโจมตีเขตเวสต์แบงก์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2006 ครับ ความขัดแย้งระลอกใหม่ระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์เปิดฉากขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากกองกำลังอิสราเอลโจมตีทางอากาศค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองเจนิน การโจมตีในครั้งนี้สร้างความเสียหายให้ระบบโครงสร้างพื้นฐานอย่างหนักนะครับเนื่องจากกองทัพอิสราเอลใช้ทั้งโดรนและขีปนาวุธในการโจมตีเป้าหมาย อิสราเอลใช้รถหุ้มเกราะกว่า 150 คันและหน่วยปฏิบัติการพิเศษ 1,000 นายในการปฏิบัติการปิดล้อมพื้นที่รอบค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองเจนินในเขตเวสต์แบงก์ และการใช้ความรุนแรงโดยฝีมือของกองกำลังอิสราเอลตลอด 2 วันที่ผ่านมาทำให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 10 คนและได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 100 คน
اللي كله ضرب وقصف، يعني كأن احنا بحرب عالمية ثالثة أخرى، مش الأولى، الثالثة أخرى. فبكاتلوا يعني بشعب أعزل بالصواريخ بالطيارات وبالهذا، يعني مش هذا الشيء المقصود للمخيم.
มาดูแผนที่ด้านขวามือกันก่อนนะครับเมืองเจนินตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเขตเวสต์แบงก์ครับเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อต้านของชาวปาเลสไตน์ในขณะที่การปะทะกันของกองกำลังทั้งสองฝ่ายทวีความรุนแรงมากขึ้นนับตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมาค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองเจนินก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1953 เพื่อรองรับผู้ลี้ภัยจากการกวาดล้างทางชาติพันธุ์นะครับ ปัจจุบันมีผู้ลี้ภัยประมาณ 14,000 คนอาศัยอยู่ในค่ายแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ 500,000 ตารางเมตรครับและค่ายแห่งนี้ก็ถูกมองว่าเป็นแหล่งซ่องสุมของกลุ่มผู้ก่อการร้ายในมุมมองของอิสราเอลนะครับเนื่องจากค่ายมีกลุ่มนักรบติดอาวุธปาเลสไตน์อาศัยเป็นจำนวนมากแต่ที่มาที่ไปสาเหตุส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าการขยายที่ตั้งนิคมชาวยิวของรัฐบาลอิสราเอลอย่างผิดกฎหมายระหว่างประเทศทำให้นำไปสู่การจัดตั้งกองพลน้อยเจนินขึ้นมาเป็นกองพลที่รวมตัวของคนหนุ่มสาวชาวปาเลสไตน์ครับ
พวกนี้เนี่ยก่อตั้งขึ้นมานะครับในปี 2021 นี้เอง และก่อตั้งขึ้นมานะโดยเป็นผลมาจากนโยบาย ลุกขยายดินแดนของอิสราเอลเข้าไปในเขตปาเลสไตน์นะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว ยิ่งอิสราเอลขยายดินแดนลุกเข้าไปเท่าไหร่ไอ้กลุ่มพวกนี้ยิ่ง มีการเติบโตและมีความเข้มแข็งมากขึ้น
การบุกตรวจค้นพื้นที่ในเขตเวสต์แบงก์ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาของอิสราเอลมีเป้าหมายเพื่อปราบปรามการเคลื่อนไหวของกลุ่มติดอาวุธเกิดใหม่นะครับขณะที่การโจมตีของอิสราเอลภายใต้ปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Break the Wave ในครั้งนี้พุ่งเป้าทลายแหล่งซ่องสุมและลดแรงเสียดทานของกลุ่มต่อต้าน เนื่องจากทหารอิสราเอลสามารถทำลายระบบโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นศูนย์บัญชาการคลังแสงและศูนย์ประสานงานของกลุ่มติดอาวุธได้ การโจมตีตอบโต้กันไปมาของกองกำลังทั้งสองฝ่ายในเมืองเจนินยิ่งจุดชนวนความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ให้รุนแรงมากยิ่งขึ้น ขณะที่องค์การสหประชาชาติก็เรียกร้องให้อิสราเอลยุติการใช้ความรุนแรง และวิพากษ์วิจารณ์การใช้อาวุธล้ำสมัยในการโจมตีนักรบปาเลสไตน์ด้วยเช่น
That this week's violence in the occupied
กันครับ
West Bank risks.
แม้ว่าที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติอิสราเอลระบุว่าปฏิบัติการทางทหารในเมืองเจนินใกล้บรรลุเป้าหมาย แต่อุณหภูมิความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ยังไม่มีแนวโน้มจะคลายความรุนแรงลงในเร็ววันนี้นะครับคุณอวิสาคุณเจษฎา ปัจจัยสำคัญก็คือการที่รัฐบาลชูนโยบายเรื่องขวาจัดมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ความตึงเครียดมันยังดำเนินต่อไปแบบนี้ครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์ค่ะ
ขอบคุณครับ